อยู่ๆเนี่ย เอ๊ะวันดีคืนดีมันเริ่มมี อะไรก็ไม่รู้เขาเป็นขุยๆขึ้นมาบนแผล เมื่อก่อนไม่เคยเห็นใช่ไหมคนอายุมากๆที่เคยมาเป็นไฟท็อปก็จริงไม่เคยเห็นใช่ไหม อ้าวน้องฟิลมาเมื่อไหร่เนี่ย นี่เขาเรียกว่าฟิวซาเรียมนะคะฟิวซาเรียมตัวนี้เป็นเป็นเชื้อราบกเมื่อกี้นี้อาจารย์พูดถึงเชื้อราไฟท็อปเป็นราน้ำนะอาจารย์ด้วยตัวอาจารย์เองเนี่ย แหกกฎการการจำแนกเชื้อราสักนิดหนึ่ง อาจารย์ตั้งเป็นเชื้อสามแบบนะคะเป็นราน้ำเป็นราบก แล้วก็เป็นรากลุ่มเห็ด นะคะในเพราะอะไรเพราะว่าในการใช้สารเคมีเนี่ย สามกลุ่มนี้จะใช้สารเคมีป้องกันกำจัดแตกต่างกันไปในสามกลุ่มนี้นะถ้าเป็นราน้ำนี่ต้องใช้ยากลุ่มที่ใช้กับยานะราน้ำโดยตรง ถ้าเป็นยาบกเนี่ยยาทั่วไปที่เราใช้อยู่เนี่ยใช้ได้นะแล้วก็ในกลุ่มราเห็ดเนี่ยพวกเห็ดเนี่ยจะเป็นกลุ่มต่างหากไปอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จัดกลุ่มยาไอ้รากลุ่มราตามสารเคมีก็ป้องกันกำจัดโรคพืชที่มีประสิทธิภาพกับกลุ่มพวกนี้ นะพอเป็นกลุ่มราบกนี่ก็จะมีสารเคมีเนี่ยเยอะแยะมากที่ใช้ได้ แต่ใช้กับราน้ำไม่ได้ เข้าใจไหม ฟิวซาเรียมเนี่ยมันก็มีหลากหลายมีทั้งสีขาวสปอร์สีม่วง นะคะแล้วก็มี คือไอ้ที่บอกเนี่ยเพราะว่าเอาไปเขี่ยเชื้อดูใต้กล้องจุลทรรศน์ในห้องปฏิบัติการนะเราถึงได้เจอว่ามันมีความหลากหลาย ของฟิวซาเรียมเยอะแยะมากเลย ทีนี้เราก็มาถึง น้องฟิลมายังไง น้องฟิลเนี่ยนะถ้าถามอาจารย์เนี่ย เมื่อก่อนเนี้ย เราปลูกทุเรียน สมัยโบ้เลยอะเราเคยเจอไหมสีที่เป็นสีชมพูสีขาว เราเพิ่งมาเจอเมื่อประมาณ สิบปีที่แล้วใช่ไหม ประมาณสิบปีเราปลูกทุเรียนมาสี่สิบปีเราไม่เคยเจอเชื้อนี้ใช่ไหม จำได้ไหม ใครที่ใครที่ปลูกมาแล้วห้าสี่สิบห้าสิบปี นะโบ้เมื่อก่อนเนี้ย เราเคยปลูกทุเรียนเราไม่เคยเจอ เราเคยเจอไฟท็อปเจอเจออยู่แล้วแล้วก็ค่อยๆระบาดมากขึ้น แต่เราไม่เคยเจอมันจะมีไอ้สีชมพูเกิดขึ้น สีชมพูสีขาวสีม่วงเนี่ยมันเกิดมาเมื่อประมาณห้าสิบปีเอ้ยประมาณสิบปีที่แล้ว นะคะ ก็มีการ ดูกันครั้งใหญ่งานวิจัยก็ออกไปนักวิชาการก็ออกไปเก็บตัวอย่างเข้ามาเนี่ยก็พบว่ามันเป็นฟิวซาเรียม หลายหลายชนิดฟิวซาเรียมมันจะมีประมาณร้อยกว่าชนิด มันชื่อเดียวเนี่ยน้องฟิวเนี่ยมันจะมีประมาณร้อยหน้าตาสวยมั่งผมยาวมั่งผิวขาวมั่งผิวดำมั่ง นะคะหรือว่า คิ้วโก่งมั่งปากแดงมั่งสุดแท้แต่ก็ประมาณหนึ่งร้อยแบบนะคะ ทีนี้ก็มันก็มาก็เจอไม่ไม่น้อยกว่าสี่ห้าแบบอ่ะเพราะมันจะมีทั้งสีชมพูสีม่วงสีขาวใช่ปะ นะคะเอ๊ะแล้วมันมาจากไหนล่ะเขาก็พยายามเช็คลงไปนะก็มีอยู่ว่า ช่วงขณะนั้นน่ะก่อนหน้านั้นน่ะมันมี กล้วยหอมพันธุ์ คาวานิสเคยได้ยินไหม เป็นกล้วยหอมที่มาจากเมืองนอก แล้วก็เอามาปลูกแล้วก็ไต้หวันหรือเมืองจีนต้องการสูงมากเพราะว่ามัน เปลือกหนาแล้วก็ไปสุกที่นู่นมันจะเป็นพันธุ์เขียวนะ เป็นเป็นกล้วยหอมพันธุ์เขียวเวลาที่เขาปลูกแล้วเนี่ย ตอนสุกมันจะเขียวแต่มันจะมีวิธีบ่มให้มันเป็นเหลืองที่ต่างประเทศเพราะอะไรเพราะเวลาขนส่งมันจะไม่ได้ไม่เน่าระหว่างทาง นะคะ แล้วมันเป็นเป็นพันธุ์ที่อ่อนแอต่อโรค ตายพลายอย่างยิ่ง แต่ยิ่งนะเป็นสายพันธุ์พิเศษที่เขาเรียก ที สี่ เนี่ยพิเศษนะ อาจารย์เคยได้ยินมัน ไปติดโรคนี้ที่ ปทุมธานี ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะที่เริ่มเข้ามา แล้วก็ประมาณ แปดปีที่แล้วเนี่ยปลูกที่เบตงตายเรียบเลยใครเคยได้ยินมั้ง กล้วยหอม ที่ปลูกทางยะลาเบตงเนี่ย ตายยกสวนถ่ายรูปมาให้ดูเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากแล้วมันก็หายไป ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ปลูกอีกตั้งแต่เมื่อประมาณแปดปีที่แล้วแต่หารู้ไหมว่าเชื้อมันมาแล้ว แล้วเชื้อตัวนี้ร้ายยิ่งกว่าไฟท็อปอีก เพราะว่า ในหยดน้ำตาหยดหนึ่งของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ แสนตัวแต่มันมีสองล้านตัว น่ากลัวกว่าเยอะ แล้วมันทนกว่าเยอะ แล้วมันก็อยู่ในดินเหมือนกัน แล้วมันก็ไหลมากับน้ำมากับละอองฝน ละอองฝนเนี่ยเชื่อไหมคะว่า ละอองน้ำที่มันมีเชื้อเนี่ยนะ มันลอยขึ้นไปอยู่บนนู้นเลยสูงกว่าเครื่องบินอีก ลอยขึ้นไปเหนือเครื่องบินอีกแล้วเคยเคยในเครื่องบินเรารู้ไหมว่ามันเย็นแค่ไหน มันเป็นตู้เย็นบนนั้นเลยนะ เย็นมากแล้วมันก็อยู่ของมันมีความสุขมากแล้วลมบนนั้นมันพัดไปทั่วโลก แล้วมันก็พัดวนไปเนี่ย ตอนแรกมันพัดเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันพัดมาจาก แถวนี้แล้วมันพัดไปที่ ที่ เมืองจันทร์หรือเปล่าคือยังไม่รู้ว่าเกิดที่นี่ก่อนหรือเกิดที่เมืองจันทร์ก่อน ไอ้โรคเนี้ย ที่ว่าเป็นฟิวซาเรียมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดแถวนี้ก่อนหรือเกิดที่รู้ไหมที่เมืองจันทร์ก็เป็นนะ มันสามารถจะขึ้นไปอยู่บนบน ท้องฟ้าบนในในก้อนเมฆข้างบนนู้นน่ะอากาศเย็นเจี๊ยบข้างบนน่ะเหมือนยังกับอยู่ในตู้เย็นเลยอะ แล้วมันก็พัดไปทั่วประเทศเลย นะคะมันก็พอมันพออากาศมัน ลมมันพัดตกมันก็ลงมาอยู่ที่พื้นนะมันก็เข้าไปโอ้โห แล้วมันก็ใช้เวลาประมาณ สิบปีไม่ถึงเราจริงห้าปีแค่นั้นอ่ะมันถึงได้เริ่มเข้ามา เราถึงจะเห็นแต่เราเห็นเนี่ยประมาณแปดปีถึงสิบปีที่แล้วใช่ปะ ใครจำได้มั่งอาการที่เห็นเป็นน้ำไหลอ่ะ ที่เป็นไฟท็อปน้ำไหลอ่ะ มีบางสวนเท่านั้นนะที่เป็นไฟท็อปเฉยๆแต่มีหลายสวนที่มีทั้งไฟท็อปทั้งฟิวซาเรียม แต่ที่อาจารย์ลงมาสองสามครั้งเนี่ยอาจารย์เห็นแต่ไฟท็อปอย่างเดียวนะ ยังไม่เห็นฟิวซาเรียมเท่าไหร่ นึกออกไหมแต่ที่ตราดที่จันทร์ระยองเนี่ยฟิวซาเรียมเยอะมาก เยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นก็คือน้ำไหลออกมาเนี่ยแล้วกิ่งก็ตายเร็วมาก เร็วกว่าเป็นไฟท็อปสมัยก่อนนะคะนั่นคือต้องการให้รู้ว่าทำไมน้องฟิวมันมาได้ไง อ่ะทีนี้ก็ให้ดูถึงฟิวซาเรียมที่เราเจอ เห็นไหมคะหน้าตามันหลากหลายมากมีทั้งสีเทานะเป็นกระจุกก็มีออกสีแดงก็มี หรือว่าออกเป็นสีเหลืองๆก็มี นะเป็นกระยุกกระยุกก็มีออกสีม่วงก็มีเห็นไหมมีความหลากหลายมากใน ประมาณร้อยกว่าเนี่ยปากแดงปากเหลืองที่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันมีความหลากหลายมากนะ แล้วก็ นิสัยของเขาเขาเป็นคนยังไง น้องฟิวเนี่ยนะ เขาจะเข้าไปในท่อน้ำท่ออาหาร นะคะเข้าไปในท่อน้ำท่ออาหารเหมือนกัน แต่ กลไกของเขาเนี่ยไม่ใช่เข้าไปเฉยๆเขาจะไปสร้างสารที่เขาเรียก toxin เนี่ยสารพิษเนี่ย ให้พืชต้นพืชนะ สร้างเนื้อเยื่อออกมา ขัดขวางตัวฟิวซาเรียมตัวเชื้อรา พอมันสร้างขึ้นมามันก็คือเหมือนกับ โรคหัวใจตีบ นึกออกไหมที่เราบอกว่าจะไปทำบายพาสน่ะ ก็คือมันจะหนีบเข้ามา พอหนีบเข้ามาน้ำมันก็ไหลไม่ได้เลือดเราก็ไหลไม่ได้ใช่ปะเกิดหัวใจวายอ่ะ แบบเดียวกันเด๊ะ นะคะแต่ว่า ต้นพืชเป็นคนสร้างไอ้เนื้อเยื่อนี้ขึ้นมาไม่ใช่ตัวเชื้อนะแต่เชื้อมันจะปล่อยสารพิษ กระตุ้นให้พืชมันต่อต้าน ก็เหมือนเราเป็นหวัดให้เราแพ้เนี่ย คนที่แพ้ เห็นเป็นผื่นเนี่ยคืออะไรคะ เวลาเราแพ้แล้วคันใช่ไหม ใช่ไหม พอคันเนี่ยมันก็จะบวมใช่ไหมพืชตัวเราอ่ะก็จะปล่อยน้ำออกมา ก็คือน้ำนะที่สีแดงๆนะก็คือน้ำเพื่อที่จะ ลดการระคายเคืองจากไอ้ที่มัน สมมติว่ายุงกัดแล้วก็เห็นเป็นตุ่มแดงอ่ะนั่นนะก็คือตุ่มน้ำที่พืชที่เราตัวคนเนี่ยออกสร้างออกมาเหมือนกัน ต้นไม้ก็เหมือนกันเวลามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปมันก็สร้างป้องกันตัว เพราะฉะนั้น ฟิวซาเรียมเนี่ยนิสัยของเขาพอเข้าไปปุ๊บพืชมันต่อต้านด้วยการ ทำให้ท่อน้ำเนี่ยตีบ น้ำไปไหนอะน้ำมันก็ทะลักออกมานะคะน้ำทะลักออกมาก็คือ ก็คือน้ำมันก็มันก็ขึ้นไม่ได้ โอเคไหมนั่นคือรูปแบบของการเห็นปรากฏการณ์นี้เนี่ยคือหน้าตามเป็นอย่างนั้นนั่นคือกลไกของการแสดงออกของพืชนะ ที่เกิดจากฟิวซาเรียมนี่แหละ